สวัสดีครับ วันนี้ครูเชิดศักดิ์ Channel นะครับ ก็จะมาสอนวิธีการลอกลายนะครับ จากภาพที่กำหนดนะครับ อ่าก็เริ่มจากการคลิกไปที่ Action Script สามจุดศูนย์ นะครับ แล้วไปที่คำสั่งไฟล์ กดมาที่ import import to library นะครับอ่าแล้วก็นำเข้ารูปภาพที่กำหนดเข้ามา ครูจะใช้ภาพ Apple นะครับ แล้วกดไปที่ Library นะครับ นักเรียนจะเห็นรูป Apple นะครับ แล้วทำการดึงเข้ามา โอเค เห็นว่ารูปนี้ใหญ่มากเลยนะครับ ก็ใช้คำสั่ง Free Transform นะครับ ย่อลงไปนะครับ ย่อนะครับย่อ Apple นะครับ โดยการกดคำสั่ง Shift ค้างไว้ด้วยนะครับเวลาย่อนะครับ เห็นไหมครับว่าย่อแล้วรูปจะไม่เสียสัดส่วนนะครับ โอเค ได้แล้วนะครับเมื่อได้รูป Apple แล้วนะครับ เราก็ทำการตั้งชื่อให้หน่อยนะครับ ตั้งชื่อให้ Apple หน่อยอ่า Apple อ่า บี จี แล้วกันนะครับอ่า Enter นะครับ โดยการดับเบิลคลิกนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป โดยการดับเบิลคลิกนะครับอ่าแล้วก็ตั้งชื่อซะ แล้วกด Enter นะครับ แล้วกดปุ่มล็อกนะครับนี่ครับล็อกนักเรียนไม่ต้องกดที่ปุ่มรูปแม่กุญแจนะครับ ให้นักเรียนกดที่ปุ่มกลมๆดำๆตัวเล็กๆนะครับกดตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ เราก็ไม่สามารถที่จะเลื่อนนะครับ อะไรกับทำการใดๆกับ layer นี้ได้นะครับให้เรียนทำการ new layer ขึ้นมาใหม่นะครับ กดตัวนี้นะครับ new layer นะครับ แล้วตั้งชื่อหน่อยนะครับ ตั้งชื่อว่า line line นะครับเราจะลอกลายตามเส้นของ Apple ตัวนี้นะครับ โอเค ต่อไปเราจะมาวาดโดยการลอกลายนะครับโอเคครับ เครื่องมือที่ใช้ก็คือ Line Tool นะครับทำอย่างไรนะครับมาที่ Property นะครับ เลือกเส้นนะครับเลือกเส้นก่อน เราจะใช้เส้นสีอะไรนะครูจะใช้เส้นสีแดงแล้วกันนะครับ เวลาเวลาวาดนะครับ แล้วเราค่อยเปลี่ยนที่หลังได้นะครับ ขนาดอ่าครูจะใช้ขนาดอลองขนาดสามนะลอง สาม ดู โอเค ได้อยู่นะครับสามอ่ะต่อไปนะครับ วิธีการวาดนะครับอ่าวาดนักเรียนวาดใช้ลายนะวาดเป็นเส้นตรงนะครับ แต่ในส่วนที่เป็น โค้งๆเนี่ยเราทำอย่างไรเราจะใช้เครื่องมือนี้ครับ selection tool นะครับในการดึงเห็นไหมครับ สังเกตว่า เมาส์ของเราจะมีเส้นโค้งขึ้นมาอยู่ใต้ นะครับอยู่ใต้เมาส์ของเราเห็นไหมครับเป็นเส้นโค้งเราก็สามารถที่จะดึงโค้งได้นะครับตรงนี้ อยู่ที่การกำหนดจุดนะครับเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุดของเรานะครับให้เหมาะสม อ่ะโอเค มาที่ลายนะครับ อ่าลายนะครับครูจะเริ่มลองวาดจาก จุด ใบก่อนแล้วกันอ่ะจะวาดใบก่อน อ่าจุดไหนดีอ่าตั้งแต่จุดนี้นะครับ ซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ คำสั่งซูมก็แว่นขยายนะครับหรือใช้คำสั่ง Control ลบนะครับอยู่ตรงขอไข่นะครับ ซูมออกซูมเข้า Control บวกก็อยู่ตรงอยู่ตรงชอช้างนะครับ กด Control ค้างไว้กดชอช้างลบก็ตรงขอไข่อย่างนี้นะครับก็สามารถซูมได้นะครับวิธีการวาด ก็นะครับวาด เดี๋ยวเราก็ใช้ selection tool นะครับในการดึง อย่างนี้นะครับเห็นไหมครับเส้นก็จะโค้งรับ นะ จุดไหนที่นั้นนะครับเราก็ เลื่อนมาได้นะครับ อ่าโอเค ครูจะใช้คีย์ลัดเลยนะครับโดย Line Tool เนี่ยครูจะใช้ แป้นพิมพ์นะครับคีย์บอร์ดตัวตัว N นะครับในการกดนะครับ อ่า Selection Tool ครูจะใช้ตัว V นะครับในการกดนะครับเห็นไหมครับว่าเมาส์ก็จะเปลี่ยนไป นะครับลักษณะเมาส์ก็จะเปลี่ยนไป อ่าโอเคครับเลือกที่ตัว N ครับ อ่า วาดครับ ตัว V ครับอ่าเห็นไหมครับอ่าเราไม่ต้องเอามือเนี่ยไป เอาเมาส์เนี่ยไปแตะนะมันจะทำให้เราเสียเวลานะครับเราใช้คีย์ลัดเลย ดูจุดด้วยนะครับ จุดถ้าจุดไหนเชื่อมต่อแล้วก็จะขึ้นเป็นรูป กลมๆอย่างนี้นะครับก็คือมีการเชื่อมต่อจุดแล้วเรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ อ่าอันนี้โลภไปหน่อยอ่าต้อง แบ่งวรรคนิดนึง โอเค ค่อยๆทำไปนะครับค่อยๆทำไป โอเค นะครับ โอเคนะครับ นักเรียนก็ทำไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเสร็จ พยายามให้เส้นต่อกันนะครับให้ขึ้นเป็น จุดกลมๆดำๆนะครับ นะครับจุดกลมๆดำๆนะครับ ให้เส้นต่อกัน ดูให้ดีนะครับว่าจุดไหนต่อไม่ต่อนะครับ ถ้า เส้นไม่ต่อเนี่ยจะเราจะ เทสีไม่ได้นะครับเราจะเทสีไม่ได้ ก็ ดูให้ดีนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ โอเค ครับอ่าก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับเราจะมาลองทดสอบกันว่าเราสามารถเทสีได้หรือเปล่า เทได้นะครับ โอเค เทได้หมดนะครับอ่ะโอเค แสดงว่าเส้นเราผ่านนะครับ ของใครเทไม่ได้นะครับ ให้ทำการปรับนะครับ ให้เส้นทุกเส้นจะหลดกันนะครับ โอเคนะครับอ่าครูจะทำการปิดตานะครับของ Layer Apple บี จี นะครับ โดยการกดปุ่มกลมๆดำๆตรงนี้นะครับ ด้านหน้า ปุ่มกุญแจล็อกนะครับอ่าเห็นไหมครับ รูป Apple บี จี ก็จะหายไปนะครับ เราก็จะเหลือ รูปที่เราได้ทำการลอกลายมานะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนเป็น สีที่เราต้องการได้อ่าสมมติว่าครูจะเปลี่ยนเป็นสีดำครูก็เปลี่ยนเป็นสีดำนักเรียนจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน สีเขียวอะไรก็แล้วแต่นักเรียนนะครับ ให้เหมาะสมอ่าครูจะสาธิตเป็นสีดำ นะครับ ขนาดเส้นก็อาจจะลดลงมาเหลือ หนึ่ง ก็ได้นะครับ อยู่ที่เราว่าเราจะ กำหนดอย่างไรนะครับโอเค นะครับ อ่ะเราจะมาทำการเทสีกันนะครับ โดยการคลิกมาที่ Paint Bucket นะครับ หรือคำสั่งตัว K นะครับ คีคีรัดนะครับ ตัว K อ่ะสีที่เราจะใส่เข้าไปนะครับ ใบก็สีอะไรดี ใบก็ต้องเป็นสีเขียวนะครับ ใบเป็นสีเขียว อ่ะเลือกที่ ครับ ตรงนี้นะครับ Fill หรือว่าต้องเลือกตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่า Fill ก็เลือกสีเขียวนะครับ อ่ามาทดสอบดูก่อน สีเขียวอ่าเทสีลงไปอ่าได้แล้ว นะครับ ก้านก้านสีอะไรครับก้าน อ่าก้านสีน้ำตาล สีน้ำตาลโอเคสีน้ำตาล ผลนะครับแอปเปิล ลูกแอปเปิลเราจะใช้สี แดงนะครับสีแดง อ่านี้นะครับก็ได้แล้วนะครับ เราจะการเราต้องการจะวาดอะไรเสริมได้อีกไหม เราก็สามารถตกแต่งได้นะครับเช่น ใส่ กลมๆเข้าไปอย่างเงี้ยก็สามารถเพิ่มเติมได้ ครูก็ใช้ Oval Tool นะครับ มาเปลี่ยนเป็นสีขาว สโตรกครูไม่ใช้นะครับ ก็สามารถวาดกลมๆเข้าไปได้ครูก็วาด นะครับโดยใช้ Oval Tool นะครับวาด เป็นสีขาวนะครับครูลองวาดจากด้านนอกก่อน นี่นะครับ เพราะว่าพื้นเป็นสีขาวนะเดี๋ยวเวลาวาดมันจะมองไม่เห็น ใช้คำสั่ง Free Transform นะครับ Free Transform คลิกนะครับแล้วหมุน อย่างนี้นะครับให้เอียงๆนิดนึงนะครับ ก็จับใส่เข้ามา นี่ถ้ามันเล็กไปก็ Free Transform นะครับ ดึงให้มันใหญ่ขึ้นนี่ได้โอเคนะครับ เราจะทำการทำซ้ำนะครับโดยการ Ctrl C Ctrl V อย่างนี้มานะครับ ลดขนาดลง อย่างนี้นะครับได้เป็น Apple โอเคประมาณนี้นะครับ จะทำอะไรอีก เราจะวาดเงานะครับต่อไปด้านล่างนะครับ ใช้คำสั่งอะไรดีนะ ใช้ลายนะครับใช้ลายนะครับ วาดเป็นสีนี้นะครับสีน้ำตาลเข้มๆแดงเข้มๆนะครับ ตัดลากผ่านมา ได้ไหม ให้เส้นจะหลดกันด้วยนะ นะครับ เอา อันนี้มานะครับ โอเค นะครับเราลองเทสีดู สีก็เป็นสีเดียวกันกับเส้นแล้วกันนะครับ อ่าโอเคได้ละ เกินมานิดนึง โอเค ลองปรับปรับดูนะเล่นๆดูนะครับ เราก็วาดเงานะ โอเค มานี้ นะครับ นักเรียนอาจจะทำได้สวยกว่าครูก็ได้นะครับ บางคนมีศิลปะนะครับ มีความคิดสร้างสรรค์นักเรียนก็สามารถไป ตกแต่งหรือไปออกแบบในสิ่งที่เราต้องการเองได้นะครับ ครูจะสอนให้ไว้เป็นแนวทางนะครับแต่ในส่วนของการไปปรับใช้นั้น นักเรียนต้อง นะครับฝึกนะครับต้องฝึก โค้งนิดนึง โอเคนะครับ ไปอีกตรงไหนอีกนะครับ โค้งไม่สวย อ่านะครับ สวยไหม ไม่เท่าไหร่ดึงดึงอ่า เอ นะครับ ลองไปเล่นดูนะนะครับ เป็นแนวทางไว้นะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ใบก็ทำได้เหมือนกันนะใบ นะครับใบก็สีเขียวนะครับ เขียวเข้มๆ ก็ วาดให้ดูเป็นแนวทางนะครับ อ่าโอเคนะครับ แอปเปิลก็ประมาณนี้นะครับนักเรียนก็สามารถไป ตกแต่งไปวาดได้นะครับ วาดเป็นของตนเองได้นะครับ ทำอย่างไรให้สวยงามนะครับ อ่าโอเคครับ อ่าสังเกตว่าข้างล่างเนี่ยจะมีตรงนี้ที่โผล่ขึ้นมาที่เราวาดแล้วมัน เกิดการ นั้นนะครับ ล้ำเส้นสีดำเข้ามาเราก็สามารถใช้คำสั่ง นะครับโดยการคลิกไปที่เส้นนะครับ คลิกไปที่เส้นนะครับแล้วกดกด ชิปค้างไว้นะครับ อ่าแล้วก็ไปเอาเส้นออก เห็นไหมครับอ่ามันก็จะซ่อนไปไว้ข้างหลังเรียบร้อยนะครับ อ่าใบก็เหมือนกันนะครับใบก็เหมือนกัน ครับใบก็เหมือนกัน อ่านะครับเอา เส้นออกนะครับเส้นขอบออก นะครับ ครับอ่า นะครับงานของเราก็จะดู มีคุณภาพมากขึ้นนะครับ ไม่ยากเลยนะครับให้นักเรียนไปฝึกนะครับไปฝึกทำนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ